ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในการไฟฟ้านะ เดี๋ยวกฟผแหละ เราจะมาถ่ายให้ดู สวยมากอะทุกคน อุ้ยมีคนสร้างช้างมาด้วย ตอนนี้ลูกบอลหายไปหมดแล้วนะทุกคน นี่ สวยมากเลย เรามาทัศนศึกษานะ อุ้ยทุกคนเป็นโรงหนังนะ เป็นโรงหนัง เอานั่งนี่นะ ดูดิ นี่ทุกคน ตอนนี้เรากำลังดูหนังอยู่นะทุกคน อุ้ยมีข้างบนด้วยดูดิ อันนี้เป็นหนังนะทุกคนไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราถ่ายซูมใกล้เฉย มีคนข้างบนด้วยอ่ะทุกคน โอ้ยมีคนแข็ง นี่มีควันข้างบนด้วย นี่คือใต้ทะเลนะทุกคน ไฟกระพริบด้วยอ่ะ ทุกคนมาร้อนจริงด้วยอ่ะ คือหนังสนุกมากอะทุกคนทุกคนพื้น คนคืออะไร คือหนังแบบน่ากลัวมากอะ ว้าย
ใช่แล้ว แล้ววิธีจัดการคาร์บอนไดเป็นอาหารของเจ้าปีศาจโลกรวนเนี่ยต้องทำยังไงเหรอ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะบอกวิธีให้ ที่นายเห็นน่ะมาจากความร่วมมือของเราเชื่อว่าชดเชยกักเก็บคาร์บอนไงล่ะโอ้ เรากลับไปช่วยโลกของเราและจัดการกับเจ้าปีศาจโลกรวนได้แล้วสิเอนจี้เออพวกนายไม่สามารถช่วยโลกด้วยวิธีนี้ได้เพียงลำพังหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นต้องขอความร่วมมือจากทุกคนแล้วนะ พวกเราพร้อมกลับไปช่วยโลกของเราแล้วเอนจี้ถ้านายพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย เอโคสเฟียร์โลกใหม่ไร้คาร์บอน
พื้นเราตอนนี้ก็คือแบบ
เป็นไปได้
เนี่ยทุกคน คนตอนนี้เราอยู่ ที่ครูกำลังพูดอยู่นะทุกคนเนี่ยมาอีกโซนนึงแล้ว เนี่ยทุกคน มีตรงนี้
หน้าจอตรงนี้ค่ะจะมีชื่อเกมว่า อาเซียน Power Grid นะคะเรา เล่นเกมโดยการ ลากสีเขียวไปให้สีส้ม ลากสีเขียวไปให้สีแดง ให้ทุกประเทศกลายเป็นสีเขียว เป็นการส่งไฟฟ้าให้กับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา ถ้าทุกประเทศเป็นสีเขียวครบ นั่นหมายความว่าประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานั้น เขาจะมีไฟฟ้าเพียงพอต่อความต้องการใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆ
นี่พี่ครูเข้ามาทักเรานะทุกคนเห็นไหม อินเดีย เรามาดูเขาเล่นกันเถอะ เราก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกันเดี๋ยวเราดูเขาเล่นกัน แต่เขาทำอย่างนี้อ่ะ จีนอะไรก็ไม่รู้
ที่ห้าค่ะจะมีชื่อว่าโลกใหม่ไร้คาร์บอน
คน
ไร้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีคาร์บอนเลยนะคะ ไร้ในที่นี้มาจากคำภาษาอังกฤษที่แปลว่าถูก โดยเราจะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปจัดเก็บให้อยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ และภายด้านในของโซนนี้ ก็จะนำเสนอเป็นกลยุทธ์ Triple S หรือกลยุทธ์สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของกฟผเป็นกลยุทธ์ที่กฟผสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการลดชดเชยกักเก็บคาร์บอนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย S ที่หนึ่ง Sources Transformation เป็นการจัดการและการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน กฟผก็นำพลังงานหมุนเวียนมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าถึงเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ส่วน S ที่สองค่ะมีชื่อว่า Sink Co-creation เป็นการดูดซับแล้วก็เก็บกักก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ กฟผได้มีโครงการที่ชื่อว่าโครงการปลูกป่าล้านไร่
เนี่ยทุกคนเออเนี่ยเราฟังครูไปก่อนนะ
ต้นไม้ที่เราปลูกค่ะจะช่วยดูดซับคาร์บอนเข้ามาในต้นไม้ แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมา และต้นไม้ยังมีข้อดีอย่างอื่นด้วย เขาช่วยดักจับฝุ่นในอากาศนะคะ ได้ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมต่อปี และเขาก็ช่วย ผลิตออกซิเจนให้น้องๆ ได้ต่อ สอง คนต่อปีนะคะ หนึ่งต้นนะคะ ผลิตให้คนถึง สอง คนเลย แล้วก็ส่วน S ที่สามค่ะจะมีชื่อว่า Support Measure Mechanism นะคะ เป็นกลไกสนับสนุนให้คนไทยหันมาใช้รถไฟฟ้าแทนการใช้รถเติมน้ำมันนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ ใช้รถยนต์ไฟฟ้า สามารถบอกคุณแม่คุณแม่น้องๆเลยว่า ตอนนี้กฟผนะคะ มีสถานีชาร์จรถไฟฟ้าที่ชื่อว่า Elex by อี แก มากกว่า สามร้อย สถานีทั่วไทย สามารถโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Elexa แล้วก็ search ได้ว่าสถานีชาร์จรถแบบนี้มีที่ไหนบ้าง ทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับสถานีแล้วก็ขับรถยนต์ไฟฟ้าไปชาร์จไฟฟ้าได้เลยนะคะ อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆได้ไปเรียนรู้ในจุดต่างๆนะคะ โดยเราใช้การ์ดแบบนี้สแกนเหมือนเดิมนะคะ สามารถเรียกคุณครูให้สแกนให้ได้หรือจะเรียกพี่ก็ได้นะคะอ่ะน้องๆยืนขึ้นนะคะยืนขึ้น
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
อ่ะตอนนี้มาก่อนอันนี้เดินมาก่อนแถวแรกนะคะ
มาทุกคนเราไปเล่นกันอ้าวเราเตะเพื่อนเฉยเลยทุกคนเตะเพื่อน Rita.r เตะเพื่อนเฉยเลยอ่ะ ทุกคนสวยมาก เฮ้ยทำไมไฟเปิดแค่อันเดียวอ่ะ เนี่ยสวยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเกมอันไหนบ้างเฮ้ยทุกคนมีอันว่างอยู่เรารีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไปก่อนนี่นี่นี่มีอันว่าง แต่ตอนอันนี้เลย อ่ะทำไมอันนี้เล็กจังอ่ะทุกคนไม่เป็นไร แค่เล็กๆก็พอแล้ว ไม่ไม่เป็นอ่ะทุกคนเลือกภาษา เราขอเลือกเป็นไทยแล้วกันนะ อะไรอ่ะเดี๋ยวคาร์บอนเก็บไว้สุ่ม
ด้านหลังเรามีเกมสนุกสนุกอีกหนึ่งเกมนะคะน้องคนไหนสนใจเชิญด้านนี้
เลือกรูประบายสีอ่ะทุกคน จะระบายอันไหนดีอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคให้ทุกคนให้ระบายบ้านเนี่ยโอเค
อันนั้นสแกนให้มาดูข้อมูล
มาทุกคนเดี๋ยวเราระบายสีก่อนนะไม่มีคนมาถือกล้องให้อ่ะโคตรลำบากเลย
ใครอยากเล่นเกมด้านนี้เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาข้างล่างเดี๋ยว
ทุกคนเราไม่รู้นะ ทำยังไงอ่ะแต่ว่าเราระบายไปก่อนนะ
เกมนี้จะมีชื่อว่า Energy Planner ค่ะเราจะสวมบทบาท
ทำไม่เป็นอ่ะทุกคน ทำไม่เป็นอ่ะ
เป็นนักวางแผนในการสร้าง
บ้านสีฟ้าแล้วกันทุกคนแค่นี้ก่อนนะขี้เกียจถือกล้องคนดูนี่ดิเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
โดยน้อง
แกฉันอยากเล่นมากเลย ฉันเล่นไม่เป็นเนี่ย
เอ้ย เราต้องเอาเอา เอาแป้งไว้ที่ไหนก็ได้ แต่อย่าให้มันขึ้นสี
ตอนนี้นะคะเราผลิตไฟฟ้าได้
กับบ้าน
ห้าพันหกร้อย เมกะวัตต์นะคะ
เดี๋ยวเราจะลองย้ายไปที่อื่น
เยอะกว่าที่โจทย์กำหนดแล้วเราสามารถปล่อยมือได้เลยนะคะแต่มีอีกหนึ่งภารกิจให้น้องๆทุกคนช่วยกันสังเกตค่ะเราต้องสังเกตว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นบริเวณไหนหรือเปล่านะคะถ้ามีให้ย้ายต้นไม้หนึ่งต้นนะคะไปปลูกบริเวณนั้นตอนนี้ยังไม่มีคาร์บอนเกิดขึ้นเลยนะคะ
สองข้างทางเลยอ่ะทุกคน คาร์บอนนั่นไง
ถ้าคาร์บอนมีจะเป็นสีแดงตรงนี้นะคะจะเป็นลูกกลมๆสีฟ้านะคะ อ่าคาร์บอนยังไม่มีนะคะเอาเอาต้นไม้ออกได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้
แล้วจะหมดแล้วอ่ะ
ไฟฟ้าเราลดลงไปที่ สี่พัน นะคะตอนนี้งดการสัมผัสเลยนะคะตอนนี้เราชนะแล้วนะคะ
เราตั้งไว้นะทุกคน อ้าวชนะแล้วยังไม่ได้เล่นเลยทุกคนเพราะว่า
เมื่อกี้ขึ้นไปที่แปดพันเลย
เรามาช้าเรามาช้านี่ไง
เรียบร้อยค่ะเก็บบล็อกเอาไว้ด้านข้างเพื่อไปด่านถัดไปนะคะ
อ่า ตบมือไม่ได้นะเราถือกล้องอยู่ อ่าทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะ
ค่ะรอบนี้ด่านยากเลย
อยากให้ไปโซนไหนเนี่ยอันนี้เป็น
เพราะเรารู้แล้วว่าเล่นแบบไหน
หนังเล็กๆน้อยๆอันนี้เราก็เล่นไปแล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเดี๋ยวเราลองเล่นนี้ก่อนนะ
รอบนี้น่าจะง่าย อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอก่อนลูกอันนี้จะเป็นตัวเริ่มเกมนะคะเดี๋ยวเราไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวเราเอามือออกเลย
อืมเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นดูนะทุกคนเดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ มองไม่เห็นอ่ะ
อ่ะเฉพาะอันนี้อันเดียวนะคะเฉพาะบล็อกนี้นะคะเดี๋ยวเกมยังไม่เริ่มนะคะ
ยังไงอะแก
เริ่มแล้ว
เป้าหมายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย
ได้อ่ะ
เมกะวัตต์เลยค่ะ
ต้นไม้โอ้โหป่า
ทุกคนมามามา เรานึกว่าพี่เขาบอกห้ามย้ายนะเราเราไปดูโซนอื่นดีกว่าเราไม่อยาก
ตรงนี้วางห่างๆกันนิดนึงห่างๆกันนิดนึงขยับห่างๆกันได้นะคะ
ทุกคน ไม่มีคนถือห้องกล้องให้คนลำบาก แก ไม่มีคาร์บอนเกิดมาไหนหรอ อะไรอ่ะ แก ไหนอ่ะ แกฉันไม่เห็นอ้าวใครแยกต้นไม้ฉัน แก
โอเคค่ะเราผลิตไฟฟ้าได้ถึง
ฉันไม่มีต้นไม้
เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์นะคะ ตอนนี้เราชนะเกมเรียบร้อยแล้ว
โอ้แทบไม่ได้เล่นเลย
สามารถปล่อยมือได้เลยนะคะ
มาเดี๋ยวเราลองไปเล่น
งดการสัมผัสนะ
เราไปดูโซนอื่นกันดีกว่าทุกคนตรงนี้น่าเบื่อมาก
ตัวนี้
ตรงนี้อะไรอ่ะมัน คิว อาร์ code เหรอ
น้องๆคิดว่า
ใครอยากสแกนเอาไปสแกนได้นะทุกคนใครอยากสแกนอยากเล่นพี่เลนเนี่ยเอาไปสแกนได้เลย แกเอาไปสแกนได้นะส่วนฉันก็จะเดินไปที่อื่น ฉันไม่สแกนค่ะ อะไรเหรอทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ เราไม่รู้นะเราแรกอุ้ยเจอโซนใหม่นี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 ่ที่ให้เล่นที่ให้เล่นมามา เดี๋ยวเราต้องมีบัตรสแกนอ่ะทุกคนแต่เราไม่มีนะต้องมีแต่ครูอ่ะ เราลองไปเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาเล่น นี่ทุกคน ดูสิ มีอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้เออ จริงๆเรามี คิว แอนด์ เอ ถามนะเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าไม่รู้จะทำคลิปอะไรเดี๋ยวครูให้ทำคลิปอะไรก็ทำอันนั้นแหละ เราก็ยังไม่รู้นะเราจะเล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสองกันแล้วเนี่ย เราลงมาแล้วเมื่อกี้เราเล่นเสร็จแล้ว นี่ แล้วก็เดินออกทางเดิมเลย เราคิดว่าคลิปนี้ต้องตัดต่อเยอะมากฉะนั้นก็น่าจะเหนื่อย